ในดินแดนที่ขอบฟ้าแตะเส้นขอบโลก ดินแดนที่ท้องฟ้าไม่เคยเหมือนเดิม หิมะขาวราวกระดาษเปล่ารอการบันทึกเรื่องราว จากสีสันของบ้านเรือนริมฟยอร์ดถึงความเงียบงันของขั้วโลกเหนือ สู่ประสบการณ์ ที่มากกว่าแค่การบันทึกภาพ แต่จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป นอร์เวย์
ตรงนี้เขาเรียกผู้บังคับฝูง
กำลังจะขึ้นเรือคุณผู้ชมฮะ
ชื่อว่า
ฮาวิลล่า
Havila Polaris
ชื่อน้องตัวนี้ชื่อโพลาริสคุณผู้ชมฮะนี่คือชื่อเรือบริษัทนี้ชื่อฮาวิลล่ามีทั้งหมด4ลำน้องลำนี้ชื่อโพลาริส
อีกลำหนึ่งชื่อโพลาแบร์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือลำนี้คุณผู้ชมฮะเรือที่มีระวังขับน้ำประมาณ 15,700 ตัน ไซส์ยาว120 กว่าเมตร126 เมตรประมาณกว้าง 22 เมตรนะจุผู้โดยสารได้600 กว่าคนเท่านั้นเองรวมลูกเรือ
ด้วย
600 กว่านะฮะมีห้องพักประมาณ100 กว่าห้องนะ160 กว่าห้องทริปเรือนี้เป็นทริปการล่องชมฟยอร์ดชมแสงเหนือที่สวยที่สุดเริ่มจากเบอร์เกนนะฮะ
ครับ
วิ่งวนมาทางนี้แล้วจบที่เบอร์เกนก็ 12 วันเราสามารถเลือกขึ้นได้2 คืน 5 คืน 6 คืนได้หมดเลยคุณผู้ชมไปดูข้างบนกันสวยขนาดไหนไปกันเถอะ
ไปเถอะครับ
<laughs> นี่มุดทางนี้นะฮะ คุณผู้ชมดูเรือโอ้โหแต่เป็นเรือน่ารักมากนะ
Thank you.
Thank you. โอ้โห
สุดยอดทำทุกอย่าง
นี่คุณผู้ชมดูกระเป๋ามี
ทำทุกอย่าง
เจ้าที่คอยจัดการเรียบร้อยเจ้าที่นี่น่ารัก
น่ารัก
น่ารักมาก
น่ารักทุกคน
มาจากนี่เรากำลังขึ้นที่เมือง Vardø นะฮะกำลังไปต่อแล้วเราจะอาศัยนอนบนเรือลำนี้สัก2 คืนคุณผู้ชมไปดูฟยอร์ดแล้วก็ไปดูแสงเหนือกัน
โ
อ้โหเป็นไงล่ะเดี๋ยวดูว่าอาหารข้างบนนี้อร่อยไหม
เอาได้ว่ะขอบคุณก่อนดีกว่า
ขอบคุณครับ Thank you.
ยูโกเวียส
คนที่ทำให้เราทุกอย่าง
คุณเป็นเจ้าที่
คนที่ทำให้เราทุกอย่าง
น่ารักมาก
ฝากเพื่อนผมด้วย
เป็นเพื่อนกันแล้ว
Yeah, see you in Thailand.
See you.
See you in Thailand.
See you.
See you next time. See you.
นี่เพื่อนผมเป็น singer
นี่พี่คนนี้เป็นคนขับ
โอ้ไทย yellow ribbon
นี่เป็นคนขับรถบัสแล้วก็ร้องเพลงเก่งมาก
นี่มีเพื่อนอยู่บ้านฉางนะคนบ้านฉางก็จะไปหา
เราไปไหม
คนนี้น่ารักคนนี้น่ารักหมด
ไปไหมคุณผู้ชมไปเถอะ
ไป
เดี๋ยวเรือออกเป็นไปทางนี้
เอ้าเราจะตามเข้าไปซะแล้วดูดิ
ทางนี้ขึ้น
เออ
ผมไปไม่รอเลยตั๋วอยู่กับผมเข้าไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เข้าไม่ได้หรอกตั๋วอยู่กับผม
ตัวอยู่คุณแต่เขารู้จักผม
ตั๋วอยู่กับผม
เขาบอกเขารู้จักคนไทย
เข้าไม่ได้
ก็ให้เข้า
เรารับบัตร ประจำเรือฮะเรือนี่นิยมไม่ใช้อย่างที่ผมเรียนว่าไม่ค่อยใช้บัตรไม่ค่อยใช้เงินสดฮะใช้บัตรเครดิตรูดไว้เรียบร้อยก็ทีนี้ก็เก็บบัตรเครดิตได้แล้วใช้แต่บัตรคล้องคอมีใช้อะไรก็แต่เอาแต่เขาจะไปชาร์จเข้ากับบัตรเครดิตเราฮะเรียบร้อยนะครับคู่กับพาสปอร์ต yes
And you have cabin 5317, one deck up and in the middle of the
อ่าฮะ เราได้ห้องเรียบร้อย 5317นะเดี๋ยวขึ้นไปก็มี นี่ ชั้นบอกว่าแต่ละชั้นเป็นยังไงคุณผู้ชมดู มีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย
ชั้นเดียวแหละ
เอ้ย <laughs> ชั้นเราอยู่ชั้นที่ 5317 คุณนิรุต my boss คุณเดี๋ยวผมกำลังเช็คอินให้คุณนิรุตด้วยนะครับเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมฟัง แล้วด้านหลังนี่เป็นตารางกิจกรรมทั้งหมดว่าเรือเทียบอะไรตอนไหนกี่โมงมีกิจกรรมอะไรบ้างอยู่บนเรือนี้นะครับ ขนาด100กว่าเมตรทีเดียวนะฮะแล้วก็กว้าง 22 เมตร เราสนุกสนานบนเรือนี้ทั้ง2คืนเต็มๆเดี๋ยวดูกันว่ากิจกรรมมีอะไรบ้าง ระหว่างทางก็จะมีการบอก เรื่องของความปลอดภัยนะเช่นเส้นทางการหนีไฟออกทางออกฉุกเฉินต่างๆนะครับรวมถึงชุด ต่างๆ ในกรณีที่มีอุบัติเหตุหรือมีอะไรเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับก็มีพวกชูชีพ นะฮะ ทางหนีทีไล่ทั้งหมดบอกไว้นี่หมดเลย นี่ฮะเดินลึกไป โอ้โหลึกนะฮะ ยาวทีเดียวละ นี่เรือเริ่ม ออกแล้วคุณผู้ชมออกจากท่าแล้วมารับเราแล้วก็ไปแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมมาดูห้องน้ำกันหน่อยนะฮะกระทัดรัดแค่ไหน นี่ประมาณหนึ่งนะฮะโถสุขภัณฑ์นะครับไม่ได้แคบมากสุขภัณฑ์เรียบร้อยนะฮะกว้างใช้ได้แล้วก็ด้านนี้เป็น shower นะครับ มีอ่างน้ำล้างหน้าสวยงามทีเดียวไม่ได้เล็กมากเพราะว่า ห้องบนเรือนี่สำคัญมากเพราะว่าต้อง ค่อนข้างที่จะต้องใช้ พื้นที่จำกัด เพราะเรือไซส์ นี่ตู้โอ้โหตู้สวยงามลึกทีเดียวนะตู้ไม้เฟอร์นิเจอร์ดี ดีทีเดียวเลยนะครับ modern มากนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นเตียงนอนนะฮะเตียงนอนถ้ามาสองคนก็นอนคู่ผมมาคนเดียวนอนสบายเลยกับคุณนิรุตคนละห้อง นะครับ นี่เป็น double bed นะฮะใช้ได้เลยสวยงามทีเดียว เสียง ค่อนข้างจะชัดเจนนี่ตรงนี้เป็นระบบระบายอากาศ นะครับตรงนี้เป็นที่สำหรับนั่งทำงาน นะครับ มีกาน้ำชงกาแฟเรียบร้อยแล้วก็นี่มีบาร์โค้ดสำหรับสแกนนะฮะออเดอร์มีเมนูขึ้นที่นี่เลยนะฮะสำหรับที่สั่งอาหารมาทานในห้องได้นะครับโอ้โหนี่ วิวสวยๆเลยนะครับตอนนี้กำลังวิ่งเรือกำลังแล่นไปแล้วซ้ายมือผมเป็น ยังเป็นหมู่บ้านอยู่นะครับประภาคารของ Vardø ดูสวยไหมคุณผู้ชมนี่เป็นบ้านเรือนของเมือง Vardø นะครับตอนเหนือของนอร์เวย์นะครับเป็นชายแดนตอนเหนือแล้วก็อยู่ใกล้กับรัสเซียมากนะครับทริปนี้เราจะนอนกัน2คืนทั้งที่เรือนี้สามารถล่องได้ทั้งหมด12วันนะครับขึ้นที่เบอร์เกนและจบที่เบอร์เกนแวะเที่ยวทั้งหมด34ท่าเรือเลยทีเดียวนะเรือก็จะเทียบให้เราเที่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้ทั้งหมดใช้เวลา12วันแต่เที่ยวนี้จะพาคุณนิรุตพาคุณผู้ชมมานอนพักผ่อนบนเรือนี้2คืนแล้วก็จะไปดูแสงเหนือกันครับ พักผ่อนบนห้องนี้สบายมากเดี๋ยวไปดูแสงเหนือกันครับ ประมาณ120กว่าเมตรนะครับหรือไปดูวิวชั้น9กันที่นี่มีซาวน่านะฮะมียิมนะครับมีห้องเกมห้องนั่งรับประทานอาหารที่ดูแลคนทั้งลำเรือเนี่ยอยู่หลังสุดเลยนะฮะหลังสุดอยู่ชั้น
ชั้น6
6คุณผู้ชมฮะแล้วก็เป็นวิว panoramic สวยเลย
สวย
ผมอยากให้คุณผู้ชมดูชั้น9ไปดูชั้น9ดูวิว
ได้ไปดูชั้น9ดูวิว
เตรียมเสื้อมาเราไม่ได้เตรียมไม่เป็นไรแป๊บเดียวคุณผู้ชมไปเราไปชั้น9กัน
ไม่เดี๋ยวเขาจะมี coffee shop ด้วยนะถ้าสมมติว่าตอนที่ฟังก์ชันปิดไม่มีอะไรกินอยากจะกินอะไรอ่ะแต่นั้นเสียตังค์แต่นั้นต้องเสีย
อันนั้นจ่ายตังค์เนี่ยคุณผู้ชมใช้อย่างเดียวเลยขึ้นมาปุ๊บก็ใช้เจ้านี่เลยจะได้ไม่ต้องพกอะไรเยอะแยะนี่คอนเซปต์เรือดีมากนะขึ้นมาปุ๊บเรียบร้อยระบุตัวตนเรียบร้อยนี่ใช้จ่ายอะไรบนเรือก็ใช้เจ้านี่เพราะว่าคอนเซปต์คือไม่ต้องพกอะไรแล้วแล้วดูนี่ฮะเราอยู่ชั้น5อ่ะ ไปข้างบนกันดีกว่า นี่ขึ้นมาแล้วนี่คือชั้น 9 บนสุดนะฮะ มีดาดฟ้าข้างนอกไปเดินได้ด้วย <laughs> บ้านเลาชอ่านว่า
Public
เราสามารถเดินเลือกที่นั่งรอบๆนะฮะ
หนังสือก็ได้เห็นไหม
นี่อยู่ด้านหัวเรือนี่ก็สวยนะ นี่คือ
โอ้โหสวยอ่ะ
มีที่นั่งแบบยาวๆ
นี่อาบแดดเลยโอ้กลางวันมานี่แดดทะลุเลย
ใช่ แล้วก็จะมีบาร์เครื่องดื่มตรงนี้ฮะ สั่งเครื่องดื่มแล้วก็ตึ้งบัตรแล้วก็มานั่งดื่มชมวิวสวยๆ นี่ข้างบนนี้ ตรงนี้เป็นด้านบนแล้วไม่มีอะไรเหนือเราแล้วข้างบนนี้ก็คือ เป็นกระจกแล้วนะฮะเป็นหลังคากระจกทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะให้แวบไปดูข้างนอกนิดนึงคุณผู้ชมเราไปดูข้างนอกกัน มาเวลโอ้โห เป็นไงล่ะ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเว้ย
มันแข็งมันหนาว
ไม่ขนาดนั้น
เอ้ยสบายเลย
นี่คุณผู้ชมหิมะกองเต็มไปหมดเลยดู
โอ้โห
เนี่ย หิมะกองเต็มไปหมดเลยเนี่ยยังตกใหม่ๆเลย
โอ้โห นี่เขามากวาดทีแล้วนะพี่เอ๋นะ
เนี่ยคุณผู้ชมดู
เนี่ยเขาดันขึ้นมากองโอ้ย
ตกใหม่ๆเลยตกไป
ไม่เล่นไม่เล่น
ตกใหม่ๆเลย
นี่คนเก็บหิมะมาแล้ว
นี่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเราเดินเล่นได้เลยนะครับเรือนี่เป็นด้านหลังเรือนะเรา
จะไปทำไมอ่ะ
ทางนู้นเป็นด้านหลังอันนี้เป็นด้านหน้าช่องลมพอดีตรงนี้สวยมาก
ช่องลมช่องลม มานี้ดีกว่า โอ้โห
นี่ถ่ายดีๆอาจจะติด
ติดไหมแสงเหนือ
แสงเหนือเดี๋ยวลองดูซิติดไหม
ไหนอ่ะ
อ๋อไม่มีอะ
เมื่อกี้
แต่ถ้ามีเนี่ยทางกัปตันก็จะประกาศในช่วงนี้นี่ไม่มีแต่นี้ไม่มีไม่มีแต่ว่าเมื่อคืนผมถ่าย
จะประกาศ
มี
โอ้
เห็นไหม
เหนือศีรษะเลย
ฮะนี่เมื่อคืนคุณผู้ชมเมื่อคืน
เนี่ย
ตรงนี้เลยแหละ
กัปตันจะไม่ส่งซิกอีกฝั่งพอส่งปั๊บก็จะฉายไฟฉายแสงมาฟู่ เรียกเร็วเร็วมาดูเร็วมาดูมาดูมาดู
ไป ถึงบอกอีกฝั่งหนึ่งให้
ใช่ใช่ใช่
เปิดสปอตไลท์อะไรอย่างนี้
ตอนนี้ฉันมาถึงตรงนี้แล้วเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย แสงเหนือมาแล้ว
ขึ้นมาวันนี้ก็แบบเวลาเราอยู่ข้างล่างแล้วอยากได้รับลมสบายๆนะฮะแล้วก็เตรียมเสื้อมาบ้างถ้าไม่เตรียมอย่างผมเนี่ยก็สัก 2-3 นาทีต้องรีบเข้าไปละเพราะจะทำให้เราแบบหนาวไป เก็บความหนาวนะฮะ
ไปฮะ
นี่อุณหภูมิข้างนอกนี้ติดลบนะฮะหิมะเต็มเลยคุณผู้ชมฮะตกตลอดทางเลย น่ารักมากมาทริปนี้เรือลำนี้ทำให้เราประทับใจมากเลยนะ
ใช่
ฮะ
ใช่
เข้าทาง
ไม่เมื่อกี้เราออกทางไหนเรา
เราเข้าทางนี้
ต้องเข้าทางนี้เพราะเราต้องไปล็อกให้เขาเพราะประตูเขาล็อก
โอเค โอเค โอ้โหหนาปึกโอ้ข้างในนี่อุ่นมากทำอุณหภูมิได้เอาอีกแล้วเฮ้ยคุณนิรุตแข็งไปก่อนแล้วบ๊ายบายไม่ใช่
เฮ้ยช่วยหน่อยดิโอ้โห
มื้อค่ำคุณผู้ชมครับ เดินชมเรือมื้อค่ำ และนี่คือเรือกำลังเข้าท่า
ครับ
จอดแล้วนะฮะ นี่คือการรับประทานแบบ setting dinner นะใช้คำนี้นะฮะ นี่คือ starter ทั้งหมด จริงๆ starter เนี่ยมีอยู่หลายตัวที่เราสั่ง starter มาหลายแบบทีเดียวเสิร์ฟเป็น 3 คอร์ส starter นะฮะ แล้วก็เป็น main course แล้วก็ dessert 3คอร์สแต่นี่คือ starter ทั้งหมดที่เราสั่งมารับประทานกัน นี่มาที่นี่ก็ต้อง
อ๋อพี่เอ๋มาเลยเหมือนกันเลยอันนี้
ซานะฮะซาซิมิในแบบฉบับของ
ที่เอาซุป
Norwegian นะนี่
อันนี้แล้วก็
ฝรั่งเขา rainbow trout
อ๋อเทรา
trout
เท้าไม่ตื่นเต้น
rainbow trout คุณผู้ชมแล้วก็เป็นญาติกับแซลมอนอ่ะ
นี่
อันนี้เป็นนี่น้องปลา
ปลา
cod จิ้มกับมายองเนสนะฮะ แล้วก็มีน้องมะนาวอยู่ที่นี่ครบ อันนี้ดิที่ อันนี้คือ brown crab salad นะครับ แล้วก็เป็นรสชาติที่เขาปรุงมาเป็นแบบเอเชียซะหน่อย เราน่าจะเริ่มที่
สลัดก่อนมะหรือว่าปลาดิบ
ปลาดิบก่อน
กินปลาดิบที่ไม่ได้เหมือนปลาดิบ
trout
ถ้าเป็น rainbow trout ด้วย ผลแรกที่กินดิบ
รสชาติคล้ายๆแซลมอนแต่เนื้อละเอียดกว่าเด้งกว่า
น้องจริงๆแล้วเพราะตัวเขาห่างกันเยอะนะ
ฮะ
อ๋อซุปอะครับ
อันนี้เป็นซุปเห็ด
อ๋อซุปเห็ด thank you เห็ดป่านะ
เห็ดป่าเห็ดป่า
เห็ดป่านะครับท่านผู้ชมนี่
โอ้โหดูซุปเห็ดป่านี่
ลอยลอยลอยไปเลยดำๆไม่ใช่พริกไทยนะครับ เป็นพี่เห็ด ร้อนเปล่า
อร่อย อร่อยเลย ยอดเยี่ยม ก็เลยกลายเป็นการทานที่ค่อนข้างจะหลายอย่างทีเดียว
คุณกลิ่นของคุณเห็ดเขาหอมอร่อยเลยครับ ใช้ได้มากใช้ได้มากใช้ได้มาก นี่คือ Asian ปูน้ำตาลอีกแล้ว
นี่รสชาติเป็นปูเป็นครีมเลยฮะ
อ๋อที่ก็จะไปจับไงปูน้ำตาลไง
เขาใช้คำว่าสลัดแล้วก็ปรุงเป็นรสชาติเป็นเอเชีย โอเคมากเลย อร่อยมากเลย เจ๋วเลย คุณผู้ชมคางปลาแน่นมากอ่ะเนื้อแน่นมากสวยมาก แล้วก็อร่อยมากปีกมะนาวเปรี้ยวๆ ก็เป็น
ผมบีบไปแล้ว
น้องปลาทอดที่คุณภาพคับแก้วทีเดียวเพราะตัวเนื้อแข็งแรงมาก แน่นเป็นลูกอร่อยเลย
สงสัยเธอต้องแก่มากแล้วนะ เพราะว่าคางเธอใหญ่มากเลย ผลแรกที่ผมได้กินคางปลา cod deep fry วุ้นี่อะไรอ่ะนี่อะไรใส่กระซอสอะไรอ่ะไหนเนี่ย
อันนี้เหรอ
อ่า
อันนี้ของหวานเอามาอวดก่อน <laughs> จริงๆมาที่หลัง
อะไรอ่ะ
cloudberry
อ๋อ
พานาคอตต้า ที่นี่เป็นราชาแห่งเบอร์รี่เลยนะ เป็นเบอร์รี่ที่หน้าตาเหมือนก้อนเมฆอะคุณผู้ชมประมาณนั้นนะ
โอ้นี่
คล้ายๆลูกมะยมอ่ะแล้วก็อร่อยที่สุดเลยนะเพราะสีเขาไม่แดงอยู่อย่างเป็นเบอร์รี่ที่ดังมากมีเฉพาะนอร์เวย์นะคุณผู้ชมมาลองหารับประทานดูครับ
อืม
cloudberry นะฮะ
อ้าวดูชิมดูชิม
อันนี้ นี่คุณผู้ชมชิมเลยไปด้วยกันเลยทีเดียวเลย กรุบกับกรุบกรับหน่อยฮะเปรี้ยวๆอร่อยอร่อยอร่อย
มันจะมีเม็ดเล็ก
เรียบร้อยแล้ว
ๆเอาละสบายใจแล้ว
<laughs> สบายใจ <laughs> ถาม
ตอนนี้มาเรื่องสเต็กดีกว่า
นี่นะโชคดีมากคุณนิรุตเมนเป็นเจ้าสู่ปลา
ผมอยากทานเบาๆตูปลาแต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่ปลาเข
เขามีผักด้วย
ามี
มะเขือเทศ
มันฝรั่งมั้ง
ไม่เอามันฝรั่ง
เขามี
<laughs> นี่คือหูตัวใหญ่เหมือนกันนะแถวนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
scallop ตัวเบล หอยเชลล์ ไปจีก่อนแล้วก็ มาอยู่ในซุป
ครับ
มะเขือเทศที่ดูคล้ายๆต้มยำ
มะเขือเทศสดเขา ทำมาแบบรสชาติเป็นไงฮะ
ครับ วางช้อนได้เลยที่หนึ่ง
ได้เหรอโอ้ได้เลยมา
ได้เลย
เรามาสแกนดิเนเวียคุณผู้ชมเราจะเจออาหารทะเลเรียกว่าซีฟู้ดถึงขนาดแบบเจอตื่นเช้ามาเจอซีฟู้ดกันเลยก็เลยสั่งสเต็กมาลองรับประทานดูนะครับให้ได้นะครับ
เนี่ยส่วนไหนเนี่ย
เซอร์ลอยนะฮะเซอร์ลอยเนื้อสันในสวยๆเลยคุณผู้ชมดูหมุนให้ดูชมเอวอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อ๋อ ไม่ แบบ ไม่มีไขมันเลยนะ
หมุนให้ชม
โอ้โหไวน์แดง
นะฮะ ชมรอบๆอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
ทีนี้ความสุขบนเรือลำนี้สำหรับคนรักรับประทานสเต็กเนี่ย ความละเอียดอ่อนสองความละเอียดเท่านั้นคือ medium
อ่าฮะ
กับ well done
มีเดียม อ่า
เขาจะยิงแค่สองความสุกเท่านั้นเองนะครับมีสุกไปเลยกับเกือบสุกเพราะปกติผมทานสเต็กเป็น
มาก อือ
medium rare นะครับ
อืม
ก็ medium เกือบ rare เหมือนกันนะ medium เกือบ rare ซึ่งใช้ได้ล่ะทีเดียวล่ะนะครับ
กำลังดีพิงหน่อยๆมีเหลือมันเหลือพิงอยู่นิดๆ
กำลังดีกำลังดี นะครับ การ
ขณะนี้กำลังโอเคมากฝีมือสวยงาม
ก็ สวยงามมากเราก็จะหั่นชิ้นไม่ใหญ่มากนะเวลาทานเบาๆก็คือจะหั่นบางๆอย่าเพิ่งหั่น
พิงพิงเนี่ยพิงพิงเงี้ยโอเคมาก
ซอสนุ่มนวลเนื้อนุ่มนวล
นุ่ม เห็นคุณวางมีดไปผมก็รู้แล้วมันต้องนุ่ม
ตัวเนื้อก็ รสชาติดีมากครับดีมาก มื้อค่ำบนเรือนี่เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เราขึ้นมาแล้วก็ แต่งตัวยังไงก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้คุณผู้ชมฮะขึ้นอยู่บนเรือนี้สบายๆนะครับไม่ต้องแบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คือบางลำจะมีแบบ ทานกับกัปตันเลยเนาะมื้อนั้นต้องแบบแต่งเต็มเลยแล้วก็เสิร์ฟมันแบบเต็มค่อยๆทานค่อยๆสั่งต้องทำการบ้านพอสมควรเรื่องการทานคือทำการบ้านตั้งแต่ศึกษาอาหารแต่งกายให้เรียบร้อย
แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยถือกันละไม่สนุกผมไม่ชอบ
ใช่ไหม
เมื่อก่อนจะลงเรือสำราญเรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะต้องเตรียมชุดหรูมาหนึ่งชุด
ใช่
คือ black tie tuxedo ต้องแบบอย่างนั้นเลยแล้วก็จะเรียกว่า Captain's Night
นี่คุณผู้ชมครับแต่เราเนี่ยเที่ยวนี้มานอนบนเรือ2คืนแบบนี้ก็แต่งชุดสบายๆมา
เขาไม่ได้บรรจุไว้
ฮะ ไม่ได้บังคับเรามาทานอาหารอร่อยๆแบบนี้ซึ่งรสชาติและความตั้งใจเขาเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวนะครับอร่อยไหมฮะ
สุดยอดเพราะว่าได้อาหารที่อิ่มท้อง
อิ่มใจด้วย
และบริการ
ถ้าชอบอยากจะดูอีกอย่าลืม subscribe
นี่
กด
กระดิ่ง
จะได้พบกันทุกครั้งเวลาคลิปใหม่ๆแล้วออกมานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลาโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ อิมเมจฮอลิเดย์ อิลิทฮอลิเดย์